หรือถ้าจะเป็นอันตรายใช่ไหมตรงนี้ก็ปปติกานิพติตวานิพพายยะใช่ไหมแล้วพออันที่สองก็ไกลขึ้นมาอีกนิดหนึ่งใช่ไหมลอยไปบินไป ก็ปปติกานิพติตวาอุปติตวานิพพายยะ อันที่สามก็เกือบจะถึงแล้วแต่ยังไม่ถึง อนุปาหัจจตลังยังไม่ทันกระทบพื้นก็นิพพานก่อนเท่ากับว่าแค่แสงกำลังจะเดินทาง มาถึงฉากเนี่ย แค่แสงนะกำลังจะเดินทางมาถึงฉาก มันมีการปรินิพพานได้ถึง สามช่วงสามจังหวะ จังหวะที่หนึ่งนี่ก็คืออันตราปริพายีประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองใช่ไหมอุปติตวาลอยไปบินไปแล้วก็ดับ ประเภทที่สามก็เกือบถึงฉากแล้วเกือบถึงพื้นแล้วแต่ยังไม่ทันกระทบ แล้วก็ปรินิพพาน โยมคิดดูเนี่ยความเร็วที่โยมเนี่ยหลุดไปคิดเนี่ยนั่งรู้ลมหายใจหลุดไปคิดปุ๊บเนี่ยเร็วไหมเร็วแสงมาถึงนี่เร็วไหม 186,000 ไมล์ต่อวินาทีแต่เนี่ย มันไม่ถึงไมล์เลยมันโอ้โห มันเร็วมากระหว่างความเร็วอย่างเงี้ยปรินิพพานปรินิพพานปรินิพพาน โยมดูสิพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้รู้ผู้เห็นอริยบุคคลแต่ละ ประเภทแต่ละช่วงแต่ละตอนแล้วก็บัญญัติออกมาว่าคนนี้เรียกอะไรคนนี้เรียกอะไร พวกนี้ละสังโยชน์อะไรละอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิสังโยชน์ที่สร้างการเกิดที่เราละนันทิเรื่อยๆละนันทิละนันทิละนันทิทำให้การผูกจิตติดกับอารมณ์เนี่ยมันสั้นลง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 เห็นไหม จิตที่ผูกกับอารมณ์ไปเนี่ยก็คือเกิดคือชาติหรืออุปตินั่นเองนะแล้วเราทำให้อุปติเนี่ยมันสั้นลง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 พอสั้นลงดุจกระพริบตาเกิดปุ๊บดับปั๊บเกิดปุ๊บดับปั๊บกระพริบตาเดียวแต่ยังเกิดอยู่เห็นนะ ยังเกิดอยู่นี่ยังมีภพอยู่เห็นนะแต่ชาติเนี่ยไม่ไหลไปละเมื่อชาติไม่ไหลไปเนี่ยอุปติเนี่ยละได้อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิละได้ คนที่ละได้ตรงเนี้ยจะเป็นอันตราปรินิพพายีพอกายแตกทำลายพวกก่อนที่จะไปได้ภพใหม่เนี่ยปรินิพพานปรินิพพานปรินิพพาน มันเกิดอุปนิสัยในการละนันทิในการทิ้ง มันก็ตามสัตตานังไปเนี่ยเท่ากับว่าสัตตานังเป็นคนรู้ทุกเรื่องเข้าใจไหมรู้ทุกเรื่องเป็นคนเดินมรรคเป็นคนรู้ขันธ์ห้าคนหลุดพ้นอะไรต่ออะไรทุกอย่างเลยแต่พอหลุดพ้นแล้วเนี่ยเราก็ไม่เรียกผู้ยึดติดเพราะสัตตานังแปลว่าผู้ยึดติดเราก็เลยพระศาสดาก็เลยมีศัพท์บัญญัติใหม่ว่าไปเรียกผู้ยึดติดไม่ได้ ก็เรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะผู้รู้ในการหลุดพ้นก็เขารู้ว่าเขาหลุดพ้นไง มีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้วเห็นไหมอย่างนี้ทีนี้ เราละสังโยชน์ที่สร้างการเกิดได้เนี่ยเราเป็นอันตราปรินิพพายีแต่ภพยังมีอยู่จิตยังไปรับรู้แล้วก็ดับรับรู้แล้วก็ดับตรงนี้เรียกว่าสังโยชน์ที่สร้างภพหรือภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิภพที่ได้มาเป็นเครื่องผูกเราได้ภพมาเพราะ เราพอใจนี่พอใจในภพ ความอยาก ในการที่จะไปสู่ภพเนี่ยเรียกภวะตัณหา ตัณหาในการสร้างภพเห็นนะ เราจะเข้าใจเลยแต่ละคำแต่ละคำที่พระเจ้าทรงบัญญัติเนี่ย ตัณหาในการสร้างภพทำให้เกิดมีการมาการไป และดูที่วัดฉาถามพระศาสดาว่าเมื่อกายนี้แตกทำลายแล้วสัตว์ยังไม่ได้กายใหม่เนี่ยอะไรเป็นเหตุปัจจัยของการไปได้กายใหม่หรือโยมตายเนี่ยจากมนุษย์ไปปุ๊บแล้วโยมจะไปเป็นเทวดาอะไรเป็นเหตุปัจจัยของการได้ไปเป็นเทวดาได้กายเทวดาตรงนี้ตัณหาไง ตัณหาเป็นตัวพาไป ความอยากเป็นตัวนำแสงไปเนี่ย สู่ผืนนาเห็นไหมหรือวัชชะเนี่ยถามในลักษณะของเปลวไฟที่หลุดลอยปลิวไปแล้วอะไรเป็นเชื้อพระศาสดาบอกอากาศเป็นเชื้อ ของเปลวไฟนั้น นั่นคือตัณหาเนี่ย มันมีอยู่ในตัวของมันที่เปรียบเหมือนเมล็ดพืชสด ตัณหาคือยางในพืชเห็นไหม หรือถ้า สังโยชน์ห้าสิ้นไปแล้วพระองค์ก็ปรับมุมเป็นสะเก็ดไฟซึ่งสะเก็ดไฟเนี่ยมันพร้อมที่จะมอดพอมันสำเร็จเป็นสะเก็ดไฟแล้วมันก็มีแต่จะเย็นลงอุณหภูมิลดลงลดลงใช่ไหมนั่นแหละ มันพร้อมมอดพร้อมปรินิพพานพร้อมดับเย็นนั่นเองคนที่ละสังโยชน์ห้าได้ แล้วทรงอุปมาเหมือนสะเก็ดไฟดังนั้นสะเก็ดไฟที่เกิดจากพื้นฐานที่ละสังโยชน์ห้าได้ก็พร้อมที่จะปรินิพพานตลอดเวลาเลย ก็เลยไล่ปุริสคติ7ว่าพวกอินทรีย์แก่ที่สุดก็เป็น อันตราปรินิพพายีพวกที่หนึ่งปัปปติการนิปติตวานิพพายยะไปพวกที่สองอินทรีย์อ่อนลงมาอีกก็ลอยไปบินไปปัปปติกาคือสะเก็ดไฟ นิพติตวาสำเร็จเป็นสะเก็ดไฟแล้วอุปติตวาลอยไปบินไปแล้วก็นิพพายยะ ประเภทที่สามขยับมาอีกหนึ่งใน แสนล้านวินาทีอย่างนี้ นะก็ปปติกาสะเก็ดไฟนิพติตวาสำเร็จแล้วอุปติตวาลอยไปบินไปอนุปหัจจตลังยังไม่ทันกระทบพื้นนิพพายยะดับ นี่ก็เป็นความสามารถของพวกอันตราปรินิพพายีซึ่งมีอินทรีย์ที่อ่อนแก่ต่างกัน แล้วก็มาถึงอุปหัจจะปรินิพพายีคือกระทบปั๊บดับเลยปรินิพพานเลยพวกนี้พอได้พบใหม่พวก เห็นทุกข์เข้าใจวางเลยปรินิพพาน อีกพวกหนึ่งก็อสังขาระพวกนี้ก็ ก่อให้เกิดกองไฟ เล็กๆนิดหนึ่ง สร้างการเกิดนิดหนึ่งแล้วก็นิพพานอีกพวกหนึ่งก็สสังขาระก็ทำให้เกิดกองไฟกองใหญ่ๆขึ้น แล้วก็ดับลง นิพพายยะอันนี้ก็เป็นสสังขาระปรินิพพายี อีกพวกหนึ่งก็คือได้อัตภาพในภพนั้นเลย ก่อให้เกิดกองไฟแล้วก็ไหม้ลามจนสุดชายเขา ไปจด ชายน้ำ จดภูมิภาคอันน่าลื่นลม พวกนี้ก็ใช้ชีวิตไปยาวจนทั้ง กายแตกทำลายใน สุทธาวาสแล้วก็จะปรินิพพาน อันนี้ก็เป็นเรื่องของการปรินิพพานในขั้นตอนต่างๆของอริยบุคคลผู้มีอินทรีย์ที่ต่างกัน ทีนี้โยมดูว่าตรงนี้นะตรงรอยแสงตรงนี้เฉพาะรอยแสงตรงนี้เลยเนี่ยที่ปรากฏเนี่ย อันเนี้ยวิญญาณ เนี่ยวิญญาณ ระหว่างลำแสงเนี่ยที่โยมไม่เห็นมันเนี่ยไม่เห็นมันเนี่ย อันเนี้ยมโน มนสิการมโนมนสิการ ใจมีการกระทำการกระทำของใจ ซึ่งมนสิการเนี่ยอยู่ในอะไร เจตนาภาษามนสิการอยู่ในอะไร สังขาร ใน ปฏิจจสุบาทขั้นตอนนามรูปที่พระศาสดาทรงอธิบายว่านามรูปคืออะไร รูปหนึ่ง เวทนาสัญญาและแทนที่จะพูดว่าสังขารพระองค์ก็แตกธรรมะออกเป็นเจตนาผัสสะมนสิการ มนสิการมนะก็คือใจกาลีกาละคือการกระทำ มีการกระทำของใจสังขารกำลังปรุงแต่งมโนขึ้นโดยความเป็นมโน กำลังปรุงแต่งแต่ยังไม่สำเร็จ และความสำเร็จตรงนี้กำลังสำเร็จเป็นอะไรด้วยกำลังสำเร็จเป็นผัสสะด้วย แล้วผัสสะเนี่ย คือใจที่ไปตั้งในธรรมังเนี่ยก็คือเจตนา ที่พระองค์บอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม กรรมคือไอ้แผ่นนี้ แต่ใจที่ไปตั้งบนกรรมแล้วคือเจตนา กรรมถ้ามีกรรมเฉยๆไม่มีใจไปรับรู้ก็ไม่รู้ว่ารู้อะไร และตัวที่มันไปตั้งเนี่ยมันมีถึง4ตัว ใจไปตั้งในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขาร รูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นที่ตั้งของใจหรือวิญญาณทั้งสิ้น เมื่อมันไปตั้งเกิดกิริยาที่รู้แจ้งคือรอยแสงเป็นกิริยาที่รู้แจ้ง มันก็รู้ว่าตอนนี้มันรู้ลม มันรู้เวทนาสุขทุกข์มันรู้สัญญามันรู้สังขารอย่างนี้ นั้นตัวกรรมตัวเนี้ยนะเมื่อ มันไปตั้งแล้วก็เกิดผลวิบาก ผลวิบากของมันก็คือกามภพรูปภพอรูปภพ สัตว์ก็จะยังอัตภาพให้เกิดขึ้น เมื่อวิญญาณังปฏิทิตังในหีนายธาตุยากามาภโวก็เกิดขึ้น เมื่อ อวิชชานิวรณานัง นะสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังมัชฌิมายธาตุยาวิญญาณังปฏิทิตังสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก วิญญาณไปตั้งอยู่ในธาตุปานกลางรูปภโวก็เกิดขึ้น ตรัสเหมือนกันอวิชชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังปณีตายธาตุยาวิญญาณังไปปฏิทิตังอรูปภโวก็เกิดขึ้น เท่ากับพระพุทธเจ้าเนี่ยกำลังพยายามเหลือเกินที่จะอธิบายให้พวกเรารู้โดยการให้พวกเราเนี่ยเข้าใจในบัญญัติศัพท์ต่างๆแต่ละอันแต่ละอันนะ แล้วก็พบมันมายังไงกรรมมันเป็นยังไงกรรมังเขตตังวิญญาณังพีชังกรรมเป็นผืนนานี่คือกรรมกรรมเป็นผืนนา วิญญาณกริยาที่รู้แจ้งเนี่ยรอยแดดหรือรอยแสงเนี่ยเป็นพืชตัณหาเป็นยางในพืชเห็นไหม การอธิบายแต่ละแบบของพระศาสดาเนี่ย ถ้าเป็นการอธิบายเพื่อการเข้าใจในการพิงกันการเกิดขึ้นอาศัยกันและความต่อเนื่องกันเนี่ยพระองค์ก็จะใช้แสงกับฉาก แต่พอ จะอธิบายในเรื่องของ ผลวิบากหรือสิ่งที่ต่อเนื่องไกลออกไปจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของเมล็ดพืชเป็นเรื่องของสะเก็ดไฟที่ปรับอุปมานิดหนึ่งซึ่งสามารถใช้แทนกันได้เลย เวลาพระองค์เนี่ยพูดถึงเรื่องผัสสะหรือสัมผัสเราจะเห็นว่า พระองค์ตรัสว่าต้องมีสามองค์ประกอบนะเราดูดีๆว่าสามอันมีอะไร อย่างมโนเนี่ย ต้องมีมโน คือลำแสงเนี่ย มีธรรมัง คือเขตตังคือผืนนาตรงนี้นะคือฉากมี มโนมีธรรมังและมีนี่ รอยที่เกิดขึ้นบนฉากคือมโนวิญญาณเห็นนะ สามองค์ประกอบของ ผัสสะหรือสัมผัสครั้งหนึ่ง เท่ากับว่าพระองค์มีบัญญัติหมดเลยไอ้รอยที่เกิดเนี่ยบางๆตรงเนี้ยพระองค์ก็บัญญัติ ฉากนี่ก็บัญญัติ ลำแสงนี่ก็บัญญัติ และลำแสงเนี่ยยังบัญญัติแยกแยะนะว่ารอยแดดที่เกิดขึ้นบนนี้กับลำแสงนี้คนละส่วนกันอีกนะแต่ภายใต้คนละส่วนเนี่ย ถ้าไม่มี ลำแสงรอยก็ไม่มีใช่ไหม มันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละแต่มันอยู่คนละจังหวะ ตรงเนี้ยที่ทำให้คนงงว่าจิตมโนวิญญาณไม่ใช่อันเดียวกัน จริงๆมันก็อันเดียวกันแต่มันคนละจังหวะกัน ดังนั้นวิญญาณเนี่ยพระองค์จึงบัญญัติว่าเป็นกิริยาที่รู้แจ้งมันเป็นกิริยาของมโนที่เกิดการรู้แจ้งขึ้นเมื่อมีการกระทบเข้าใจไหม
อาจารย์ครับขอโอกาส อีก2 step ได้ไหมครับตัวสุดท้ายมันจะฟับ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 เป็นวิญญาณเนี่ยครับแสดงว่าวิญญาณเกิดดับ
อ่า อ่า ใช่ ใช่
ช่องต่อระหว่างวิญญาณเดิมกับวิญญาณใหม่ที่มาครับ
อืม อืม เนี่ย พออย่างวิญญาณ
เนี่ยครับ
วิญญาณเกิดดับอย่างเงี้ยแสงกระพริบตลอดเนี้ยแป๊บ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 อย่างเงี้ยนะ
เนี่ย
วิญญาณดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน ระหว่างที่มันกระพริบเนี่ยดับปุ๊บเกิดดับปุ๊บเกิดเนี่ยจังหวะเนี้ยสัตตานังเข้าไปยึดตลอดนะ พอสัตตานังเข้ามายึดวิญญาณดวงเนี้ยแล้วดวงนี้ดับปุ๊บดวงใหม่เกิด ความที่ฉันทะราคะนันทิตัณหามันยังไม่หมดไปมันก็จับยึดดวงใหม่ตลอดเห็นนะ แต่การจับยึดโยมต้องมองนะว่ามันไม่ใช่เหมือนมือไปจับยึดอย่างนี้นะเพราะมันคือความว่างปรมานุตตรสุญญตาสุญญตาเป็นอนูไม่มีขันธ์ห้าอยู่ในนั้นเป็นความว่างเป็นภาวะหนึ่งเดียวเป็นเกลี้ยงว่างที่สุดไม่มีอะไรเลยการจับของมันเนี่ยไกลไปแสนกิโลมันก็จับได้อยู่ตรงนี้มันก็จับได้เลยไปอีกล้านกิโลมันก็จับได้เลย เหมือนกับทุกจุดทุกอนูมันคือองค์ความรู้ที่จับได้ทันที มันจึงไม่ต้องการความเร็วในการเคลื่อนไป ภาวะที่มันจับไม่มีการมาไม่มีการไป เวลามันจับมันไม่ต้องอาศัยวิ่งไปตรงโน้นไม่จับได้เลยตรงโน้นจับเลย ตรงโน้นดับตรงนี้ก็จับได้เลยทันทีเหมือนกัน ไม่มีการเคลื่อน ภาวะของอสังขตธาตุไม่มีการเคลื่อน ชื่อหนึ่งของอสังขตธาตุคือความคงที่ ในนั้นไม่มีการมาไม่มีการไป เป็นความคงที่เห็นไหมประเมินดีๆจินตนาการดีๆพระองค์เรียกตรงนี้อีกอย่างที่บอกว่าปรมานุตตรสุญญตาสุญญตาเป็นอนูสุญญตาทุกคนก็พูดได้ สุญญตาความว่างแต่ถามว่าต้องว่างจากอะไรเพราะถ้าแค่ว่างจากอกุศลเนี่ยคุณแค่ปฐมฌานว่างจากวิตกวิจารคุณแค่ทุติยฌาน สมาธิทุกระดับเป็นสุญญตาได้หมดแต่ถ้าว่างจากขันธ์ห้า คุณจะถูกเรียกว่าปรมานุตตรสุญญตาเลยสุญญตาที่ว่างที่สุดไม่มีอะไรเข้าไปอยู่ในนั้น
ด้วยสัตตานังเดิม ที่วิญญาณดวงเดิมดับเนี่ยครับอาจารย์สัตตานังก็มีนันทิราคะตัณหาอุปทานที่ไม่ดับ
ที่ไม่ดับ
ตามสัตตานัง
ใช่ต่อเนื่องตลอดเลย
ตัวที่ไปตัวเดียวก็คือวิญญาณเท่านั้นเอง ที่ดับ
วิญญาณเท่านั้นที่ดับเกิดดับเกิดอยู่ตลอดนะ
แล้ววิญญาณดวงใหม่มาสัตตานังก็พาเอานันทิราคะตัณหาอุปทานสังโยชน์ตามไปด้วยก็คืออยู่ในตัวสัตตานัง
ใช่ อยู่ในตัวสัตตานังที่ความรู้สึกของเราที่เพราะเราคิดว่าวิญญาณเป็นเรา แล้ววิญญาณเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยววิญญาณไปโผล่ตรงโน้นเราเลยรู้สึกว่ามีการเคลื่อนมีการขยับพระองค์ก็เรียกตรงนี้ว่าอาคติคติคือการมาการไป ดังนั้นพระองค์ก็ขยายความระหว่างอาคติคติคือการมาการไปเนี่ยคือตายและเกิดเห็นไหม ดังนั้นขณะที่มีการมาการไปเนี่ยจิตเราเคลื่อนแพบไปเนี่ย ตายแล้วเกิดไม่ได้เกิดตายนะสังเกตดีๆนะพระเจ้าไม่ได้พูดว่าเกิดแล้วตายนะภาษาท่านเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมคือต้องมีอันนี้ก่อนอันนี้ถึงจะมี ดังนั้นนั่นคือวิญญาณดวงนี้ต้องดับก่อนวิญญาณดวงใหม่ถึงเกิดและสัตว์ถึงจะเข้าไปยึดเราไปดูนิยามของคำว่าสัตว์ที่ตัดตอบไว้กับราคะว่า ฉันทะราคะนันทิตัณหาอันใดมีอยู่ในวิญญาณถูกเรียกว่าสัตว์ เรากำลังพูดถึงตัวแรกเลยตัวตั้งต้นเลยที่มันเข้ามาเกาะ มันกำลังมาเกาะวิญญาณ แล้วคำว่าสัตว์อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสำเร็จความเป็นสัตว์ โดยการพูดว่าวิญญาณไม่ได้บอกว่ามโน ดังนั้นตรงมโนเนี่ยกำลังจะเป็นสัตว์ กำลังจะเป็นสังขารกำลังจะปรุงอวิชชา มีสังขารทั้งหลายเพราะมีอวิชชาจึงมีสังขารทั้งหลายมีความปรุงแต่งกำลังจะสำเร็จพอมีการกระทบพวกรู้แจ้งความเป็นสัตว์สมบูรณ์เลยปุ๊บพระเจ้าบัญญัติที่ตรงนี้ เห็นนะ โอ้โหยิ่ง สุดยอดความละเอียดนะ
อาจารย์ครับขออนุญาตต่อในอินทรีย์ 5ครับ
อ่าฮะ อืม
อินทรีย์5จะมีตัวเดียวที่ผมคิดว่าชัดเรื่องภพมาครับก็คือ
อ่า
สตินทรีย์
อ่า
ส่วนอีก4ตัวเนี่ยไม่ทราบว่าไป มันต้องมีภพให้เขาอยู่
อ่า
ก็คือสัตทินทรีย์
อืม
วิริยินทรีย์
อืม
แล้วก็ตัว สมาธินทรีย์กับปัญญินทรีย์เนี่ยครับ
อืม
ตัวสตินทรีย์เนี่ยแน่นอนว่าสติมันคือสังขารเป็นภพ
อืมอืม
คือวิญญาณังปฏิทิตังในตัวสังขาร
อืม อืม
ที่มีสตินทรีย์คือสติอยู่ในนั้น
อืม
แต่วิริยะซึ่งมันยิงไปถึงสัมมาประธานสี่
อืม
กับ วิริยะสัมโพชฌงค์ซึ่งก็น่าที่จะมีความสำคัญ
อืม
ก็จะเชื่อมโยงไปถึงความขยัน ที่จะเดินมรรคตัวนี้มันเป็นภพที่อยู่ตรงขันธ์ไหนครับอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือเวทนาหรือสัญญาหรือสังขารคือคงไม่มีขันธ์ที่6แต่ผมหาไม่เจอครับว่ามันอยู่ขันธ์ไหนครับ
อืม หมายถึงตัวความพยายามเนี่ยเหรอ
ใช่ครับวิริยินทรีย์เนี่ย
วิริยินทรีย์
มันต้องเป็นภพนะครับอาจารย์โดยหลักการก่อนนะ
มันอยู่ มันอยู่ที่เรากำลังปล่อยตัวใดไงเพราะความเพียรของคนที่ยังปล่อยกายไม่ได้เนี่ยเขาก็จะมาเพียรในเรื่องการปล่อยกายเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องจิตเรื่องวิญญาณเรื่องอะไรต่ออะไร มันอยู่
โอ้แยกย่อยได้อีกหลายนัยยะ
แยกย่อยได้ทีละ step เลย ว่าความเพียรของคนคนนี้คนคนนี้กำลังละอะไร นั้นถ้าคนคนนี้กำลังละกายพวกนี้ก็จะ มาวิ่งวุ่นอยู่กับเรื่องโลกธรรมแปด
อรูปะ
คุกคิกคุกคิกอยู่อย่างเงี้ยแต่พอคนละตรงนี้ได้ ก็ไม่สนใจเรื่องโลกธรรมแปดแล้วโลกธรรมแปดไม่ใช่ศัตรูของเขาแล้วกายไม่ใช่ศัตรูของเขาที่เขาจะมานั่งทำความเพียรเพื่ออะไรเกี่ยวกับกาย เขาไม่สนใจ
เขาก็ไม่สนใจ
ใช่เขาก็ขึ้นมาในระดับของนามธรรมเขาก็เล่นเรื่องนามธรรมพอนามธรรมปุ๊บก็ต้องดูว่าเป็นนามธรรมตัวไหนใช่ไหม ถ้านามธรรม ที่เป็นตัวฉากก็ยังไม่เข้ามาถึงเรื่องของลำแสง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็ยังไม่มาถึงตรงนี้ความเพียรของเขาก็เพื่อละนามธรรมในส่วนฉากแต่พอเขาละนามธรรมในส่วนฉากได้อุปติปฏิลาภิกานี้หมด ทีนี้ความเพียรเขาเริ่มมาจ่อตรงนี้ละเริ่มมาจ่อตรงลำแสงตรงรอยแสงละใช่ไหม
ภวังค์ ครับ
เกี่ยวเนื่องด้วยตรงนี้ละเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ความเพียรของเขาเนี่ยจริงๆคนทำความเพียรทั้งหมดก็คือสัตตานังนั่นแหละเพราะอย่างอื่นเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่เกี่ยว
พอเรามารู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยวิญญาณก็ไม่รู้เรื่องอะไรวิญญาณก็เป็นเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนที่เกิดดับเกิดดับไปตามภาษามัน ไม่มีอยากไม่มีอะไรขันธ์ห้าไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนเลย คนรู้เรื่องคนเดียวคือ
สัตว์
คนที่กำลังมี ฉันทะราคะนันทิตัณหาหรือจะเรียกว่ากุมารหรือกุมารีน้อยๆก็ได้ที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆด้วยดินด้วยทราย แล้วเขากำลังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในสิ่งนั้นที่พระองค์เปรียบอุปมาเรื่องของสัตตานังเนี่ย ด้วยอุปมากุมารหรือกุมารีที่เล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทราย
โอ้ อาจารย์แม่นมากเลยครับคือผมพยายามจะดึงพระอาจารย์ไปอื่นพระอาจารย์ก็ดึงกลับมาสัตตานัง <laughs> สุดยอดมากเลยครับจริงๆแล้วอยู่ในสัตตานังนะครับ
อยู่ในสัตตานังหมดเลย
อินทรีย์ 5เนี่ยนะครับสาธุครับ
ใช่
ขออนุญาตค่ะพระอาจารย์
ขออนุญาต ค่ะ
เอาเสียงใหม่ๆบ้างเสียงเก่าๆ <laughs> นะ ไหนก่อนไหนเมื่อกี้
ไม่ขออนุญาตเชื่อมนิดนึงได้ไหมคะพระอาจารย์พอพูดถึงสัตตนังตอนแรกหนูก็เข้าใจยังไม่ทราบพอพี่อุ้ยถามหนูเลยได้ทราบว่าสัตตนังเนี่ยเป็นผู้ทำความเพียร
อ๋อ เออ เออเออ
ฮะไม่ใช่ขันธ์ห้าทีนี้ก็เลยบอกว่าแล้วทำไมสัตว์มาทำความเพียรในเมื่อมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกก็เพราะว่าได้มาฟังธรรมของพระพุทธเจ้า
อืม ใช่
พระพุทธเจ้าบอกว่าสัตว์พวกนี้สัตว์ทั้งหลายที่เป็นพวกมีธุลีในดวงตาแต่น้อยก็มีอยู่
ใช่
แล้วก็บอกว่าสัตว์พวกนี้ย่อมเสื่อมจากคุณที่ได้เพราะไม่ได้ฟังธรรม
อืม
สัตว์ผู้รู้ทั่วถึงธรรมจักมีเป็นแน่ ก็เลยกลายเป็นว่าสัตว์ได้ฟังธรรมแล้วก็เลยมีความเพียร
ใช่ ใช่
ใช่ไหมเจ้าคะขอกราบขอบพระคุณ
ใช่ แล้วสัตว์เนี่ยอินทรีย์จะแก่กล้าเท่าไหร่ก็ตามนะถ้าไม่ได้ฟังธรรมบรรลุไม่ได้ไม่ใช่แต่นะ นอกจากเขาจะเป็นสัตว์ประเภท มาเป็นพระพุทธเจ้าหรือพระปัจเจก ไม่ต้องเห็นพระพุทธเจ้าเขาก็บรรลุธรรมได้พระปัจเจกอย่างเงี้ย
ขออนุญาตนะคะต่อนะคะ
อ่า
เมื่อกี้พระอาจารย์บอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมกรรมเกิดจากผัสสะถ้าอย่างนี้บุคคลที่เป็นอันตราปรินิพพายีอะค่ะเขาก็คือยังไม่มีเจตนาแล้วก็ยังไม่มีกรรมเลยใช่ไหมคะ
อืม อืมอืมใช่
แล้วอุปาหจะล่ะคะ
อุปาจาก็มีปุ๊บดับปั๊บ <laughs> เออ คือพอแตะปุ๊บก็ดับเลยอ่ะ ยังไม่ทัน จะบัญญัติอะไรขึ้นมาก็ปรินิพพานแล้ว
แต่ก็ยังถือว่ามีเจตนาอยู่ใช่ไหมคะ
มันก็อยู่ที่ว่าตรงนั้นเนี่ย เราจะเรียกมันไหมล่ะว่าเพราะว่าพอกระทบปุ๊บก็ดับ อย่างเงี้ย การคำว่ากระทบเนี่ยเราคิดว่าเราเห็นรอยแสงอย่างไรถ้าเราเห็นก็มีถ้าไม่เห็นก็ไม่มี <laughs> มันเสี้ยวของเสี้ยววิอ่ะ อย่าไปหามันเลย